โอ้
โว้ โว้เห็นไหมูโว้ดูหางมันสิ
ช ชู โอ้
โว้
โอ้ ชู ยาว
เนี่ยมีนกแก้วด้วยเห็นไหม
แก้ว แก้ว แก้ว
เฮ้ยมีเสียงตัวนี้มีเสียง
เจียงเจียงเจียง โอ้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  โอ้
เนี่ย โอ้
โอ้
ใหญ่มาก
ใจ ชู โอ้
ใหญ่มากเลยไหม ใหญ่จริง แบบนี้ใหญ่จริง
โอ้ ยาว
ยาวด้วย
ว้ายโอ้ ว้ายโอ้
สูงกว่าภูเขาอีกนะ
สูง สูง
ไปเราไปกันต่ออีก
ดู
มีเยอะ
เจ๊
มีเยอะเลย
เจ๊
มีหลายตัวเลย